สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยพี่น้อง วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ยายไทยไทยก็ไปทำงานพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะต้องเดินทางไปทำงานนะคะ ทำงานก็หมายถึงว่า ไปฟังหลังจากที่เขา น็อกดาวน์เนาะก็ต้องไปฟังว่ามาตรการว่าเขาจะทำอย่างไร เพราะยายอยู่ในระดับที่ว่ายังทำงานอยู่ทีนี้ เขายังต้องมีนโยบาย อะไรหลายๆอย่าง เพื่อที่จะให้เราไปรับรู้ ว่าจะเกิดขึ้นอะไรอะไรจะเกิดขึ้นกับพนักงานอะไรประมาณนี้พี่น้องวันนี้ยายก็แต่งตัวสวยหน่อย เพราะเดี๋ยวจะไปรับฟังข้อ ที่เจ้านาย เขาพูดกันเนาะวันนี้ก็หมายถึงประชุมอะไรประมาณนี้พี่น้อง ยายก็ ไปฟังตามหน้าที่เพราะเราเป็นพนักงานเขาเนาะ ก็ต้องไปฟังเขาพี่น้อง เดี๋ยวก็รู้ก็ใช้เวลานานพอสมควรวันนี้ก็คงจะทั้งวัน น่าจะทั้งวัน หรือไม่ก็ เป็นชั่วโมงขึ้นไปอะไรประมาณนี้พี่น้อง ก็ต้องมาคอยดูกันว่าเขาจะออกมายังไงแต่ยายก็หวังว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะพี่น้องเนาะ เพราะมันก็ปิดน็อกดาวน์มานานปิดมานานมากแล้วแต่ละคนก็เนาะ ต้องสู้น่ะพี่น้องก็สู้กันจนมาถึงทุกวันนี้น่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูกันต่อไปเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวยังไงแล้วยายจะอัปเดตให้ดูนะพี่น้องนะ ชีวิตยายไทยไทยพี่น้องอัปเดต หลังจากไปประชุมมานะคะพี่น้องสวัสดีนะคะมีความสุขกันทุกคนค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะสวัสดีนะคะ